สวัสดีครับผมท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX ครับกับ minecraft สอนสร้างนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนสร้างเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องที่เราปั๊ม obsidian นั่นเองนะครับ นี่ครับ หลักการก็จะคล้ายๆกับฟาร์มหินครับก็คือเรามาอยู่ในหลุมนะครับแล้วก็ขุดปาบเข้าไปเจ้าเครื่องนี้มันก็จะสร้างคล้ายๆกับการสร้างหินให้เราขุดได้เรื่อยๆนะครับผมโดยมีข้อแม้ว่าเราจะต้องมีถังลาวานะครับผม มาใส่เป็นเชื้อเพลิงให้มันก่อนนะเพราะว่าเจ้า obsidian เนี่ยมันเกิดจากลาวาผสมน้ำใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลาวาเนี่ยเวลาใช้แล้วมันหมดไปนะครับผมเราก็เลยจะต้องมาคอยมาเติมถังลาวาแต่ไม่เป็นไรครับผมมันก็สะดวกกว่าการที่เราแบกถังลาวาแล้ววิ่ง ไม่ใช่ถังลาวาแบกถังน้ำวิ่งลงเหมืองแน่นอนครับผม มาดูอุปกรณ์การสร้างนะครับ ตามนี้เลยนะอุปกรณ์ใครที่ดูไม่ทันก็พอสคลิปไว้นะครับผม มาเรามาเริ่มสร้างกันดีกว่าครับผม เรามาดูกันที่ตัวฟาร์มนะครับ พื้นที่ฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นให้จองบล็อกไว้3คูณ3นะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเอา เจ้านี่มาครับผม dispenser ครับมาวางไว้แบบนี้ครับปาบเข้าไปแล้วก็ ต่อบล็อกมาแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะวาง redstone torch นะครับแล้วก็วางบล็อกข้างบน1บล็อกเพื่อทำการจ่ายไฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะจ่ายไฟให้เจ้า dispenser นะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็น redstone repeater นะครับเอาไว้วนไฟเข้าให้ เจ้าตัว dispenser มันทำงานได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็ เป็นที่ใส่ถังลาวานะครับผมสำหรับการสร้างเจ้าตัว obsidian นั่นเองวางไปครับผมป้าบแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ขุดลงไปนะครับ2ช่องเนาะ ขุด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 เผื่อขุดเผื่อไปได้เลยนะ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันนะครับจากนั้นนะครับเอา หีบกับ Minecart with Hopper นะครับแล้วก็ Hopper มาเพื่อที่จะทำที่เก็บ Obsidian นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันทะลุลึกเกินไปฮะ วางไว้แบบนี้นะครับ ปาบเข้าไปจัดไป2หีบเลยครับแล้วก็ Hopper ต่อมาจนถึงหน้า Dispenser นะครับตรงนี้เราก็จะวาง Minecart with Hopper ลงไปแบบนี้นะครับผม ปาบเขาให้นะ เอา slab มาครับผม ต่อ slab ไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อ redstone ไว้แบบนี้นะครับ เวลาไฟวิ่งเนี่ยก็จะสมมติว่ามี obsidian เกิดครับก็จะเกิดปั๊บตรงนี้ใช่ไหมจุดเกิดมาอยู่ข้างหน้ามันก็จะวิ่งวนนะครับไปอย่างนี้ทำให้เจ้าตัว dispenser เนี่ยทำงานให้เราได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคทีนี้เราก็มาใส่สวิตช์ในการควบคุมฟาร์มกันนะครับผมเอาปุ่มมา1ปุ่มนะครับผมวางปุ่มไว้บนนี้นะครับเผื่อแบบ เวลาฟาร์มเราค้างใช่ไหมครับเราสามารถที่จะกดปุ่มนี้ปั๊บเพื่อจะ reset วงจร redstone ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม อีกหนึ่งปุ่มนะครับผมเป็นคันโยกเอาไว้สำหรับการเปิดปิดฟาร์มนะครับผม ถ้าเราเปิดฟาร์มก็เปิดนะครับผมเปิดให้ redstone มันไหลเป็นครบวงจรครับถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะปิดฟาร์มได้แบบนี้นะครับผม นับจากตัว นี้มาครับ5ช่องนะเอ้ยไม่ใช่5ช่องสิ6ช่องนะครับผม1 2 3 4 5 6บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เรามายืนขุดกันนะครับผม เพราะว่าเราสามารถขุดได้6ช่องไม่ใช่ไหมเราก็ขุดตรงนี้ครับปั๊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 บขุดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่โดนตัว dispenser พังโอเคนะครับ6ช่องนะจาก หน้า dispenser นะครับผม แล้วเราก็ เติมน้ำเข้าไป ป้าบแบบนี้ครับผม แต่ว่าผมยังไม่แนะนำให้เติมน้ำดีกว่านะ เพราะว่ามันอาจจะมีบั๊กทำให้เจ้า minecart เนี่ยไหลมาได้เดี๋ยวเรามาเติมน้ำที่หลังกันนะครับผมจากนั้นนะครับมาขุดข้างหลังตรงนี้นะขุดไปเลยนะครับผมขุดประมาณนี้ก็ได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยเราจะต้องทำเครื่องคัดแยกไอเทมนะครับผมเพราะว่าเวลาเจ้าตัว dispenser เนี่ยมันยิงลาวาออกมาใช่ไหมแล้วลาวาเนี่ยมันถูกทำให้เป็น obsidian นะครับไอ้ถังลาวาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นถังเปล่านะครับผม แล้วถ้าเราเนี่ยไม่ทำเครื่องคัดแยกไอเทมเนี่ยเพื่อที่จะดูดถังเปล่าออกมาจากเจ้าตัวนี้นะครับมันจะทำให้ยิงเจ้า dispenser เนี่ยยิงถังเปล่าออกไปแทนที่จะยิงลาวามันจะทำให้ฟาร์มเนี่ยค้าง เราก็เลยจะต้องมาทำเครื่องคัดแยกไอเทมกันด้วยนะครับเพื่อที่จะดูดถังเปล่าลงมาข้างใต้ตรงนี้เนาะ ก็เอา hopper มาครับผม ทำ hopper พุ่งออกมาด้านนี้อันหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้เป็นหีบ นะครับผม แล้วก็เอา hopper ตรงนี้ครับวิ่งใส่หีบไป1อัน นะครับหีบนี้ก็จะเป็นหีบที่เอาไว้ใส่ถังเปล่านั่นเองนะครับ ขุดลงมาข้างใต้ครับผม จัดไปด้วยนี่ครับ Redstone Torch นะครับเอาไว้ใต้เจ้าตัว hopper ข้างล่างสุดนี้1อันในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็เอาบล็อกอะไรมาก็ได้ครับผมต่อบล็อกไปในลักษณะแบบนี้ อันนี้ต้องขุดลงไปอีกนะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีบล็อกให้ดูแล้วกัน วางบล็อกไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับให้มันเป็นทรงแบบนี้รวมบล็อกซ้ายบล็อกนี้ด้วยนะ จากนั้นก็เอา Redstone Comparator มาครับผม วางไว้ตรงนี้ ปั๊บให้มันหันหน้าเข้า hopper ตัวนี้นะมันจะได้เช็คว่ามีไอเทมอยู่ไม่อยู่นะครับแล้วก็ Redstone วางลงมา2บล็อกแบบนี้นะครับไอ้2บล็อกข้างๆข้างหลังที่เป็นหาง แล้วก็ Redstone Repeater เอา Redstone Repeater มาวางไว้ตรงนี้ครับผม ปั๊บเข้าให้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาถังเปล่ามาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอเทมที่เปลี่ยนชื่อที่เราเตรียมไว้ครับ ถังเปล่า1ใบเอามาใส่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ใส่ถังเปล่า1ใบ แล้วก็ไอเทมที่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ นะ4แถวใส่แบบนี้ห้ามใส่เกิน1ชิ้นนะถ้าใส่เกิน1ชิ้นเนี่ยไอเทมทั้งหมดมันจะไหลเข้า hopper ทันทีนะ ใส่ไว้ชิ้นเดียวพอนะครับผม จากนั้นครับเราก็มาเตรียมลาวา ถังลาวาเยอะๆเลยนะครับผม ลาวาหาจากไหนก็ทำฟาร์มลาวาก็ได้ครับ น่าจะทำกันเป็นหมดนะ ก็เอาหินยอกหินย้อยมาต่อ แล้วก็ วางลาวาลงไปนะครับ โหลดลาวาเข้า dispenser กันครับผม เอามาอีกถังลาวาเตรียมมาเยอะๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะต่อหีบขึ้นไปให้เป็นคอนโดสูงๆก็ได้นะ แล้วก็เอาลาวาเข้ามาอัดทีเดียวเลย มันจะได้สบายนะครับ อึบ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  เนี่ยอย่าลืม <laughs> เกือบลืมครับผมอย่าลืมใส่น้ำตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวลาวาไม่เกิดนะครับ โอเค เช็คทำไมลาวาไม่เข้า dispenser วะ อ๋อ มันติดไอ้นี่นี่เอง redstone โอเค ขอแก้ไขใหม่ครับผม โอ้ ถังลาวาเต็มเลยฮะ มันติด redstone เอามาใส่ข้างๆแบบนี้แทนนะครับ อย่าไปใส่บล็อกตรงนี้นะ มันติด redstone ให้เราใส่ข้างๆแทน ขออภัยด้วยนะครับผม วางผิด ลืมเช็คว่าทำไมมันไม่ไหล ตอนนี้มันก็ไหลเข้า dispenser ไปแล้วเป็นปกตินะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มายืนที่ของเรานะครับ ที่ของเราตรงนี้ ก่อนจะยืนมากด reset farm สักรอบหนึ่งครับ ปั๊บ เป็นไงครับผม โอ้ obsidian มาแล้วผม ทีนี้เราก็แค่ยืน เปิดฟาร์ม ดู redstone ตรงนี้ ถ้า redstone ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราเปิดฟาร์มแล้วนะครับ ก็มา AFK ได้เลยครับผม แล้วก็อยู่ในหลุมนี้แหละ แล้วก็จ้องหน้านะครับผม แล้วขุด ปาบ ปาบ เป็นไงครับผม โอ้ easy ครับ ง่ายกว่านะฮะ ง่ายกว่าลงเหมืองนะครับ แล้วไปขุด เอาน้ำราดลาวาแล้วขุด สบายครับผมชีวิตนี้ ทีนี้เจ้าถัง เปล่า นี่เป็นไงครับผม ถังเปล่าเนี่ยมันก็จะถูกดูดลงมาเก็บไว้ในนี้ครับผม พอเราขุดหมดเนี่ยเราก็เอาถังเปล่าตรงนี้ไปเติมลาวา แล้วก็มาโยนใส่ใหม่ได้นะครับผม easy ครับผม เสร็จแล้วครับผม มีแค่นี้นะครับสำหรับเครื่องผลิต obsidian นะครับ ใครที่สนใจก็เอาไปลองทำกันได้นะครับผม ตอนนี้ยังทำได้อยู่นะ แต่ในอนาคตไม่รู้ว่าจะโดนแก้บั๊กหรือเปล่า ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นบั๊กอะไรหรอกครับ <laughs> ก็มันสร้างได้ปกติเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจนะผม หรือจะกด dislike ก็ได้ครับ ไม่ว่ากันนะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอนสร้างอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าจะดู stream ไลฟ์สดผมก็ได้นะ เล่นเอาชีวิตรอดเซิร์ฟเวอร์ผมเองนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ